ท่านกำลังรับฟังรายการชวนคิดชวนคุยกับปุ๊กศิริรัตน์มหัทธนะเตมีสื่อวิทยุเพื่ออนุรักษ์ศิลปินและวัฒนธรรม
พี่เอาหัวใจ มาให้พิจารณา ตรวจดูก็จะรู้ว่า หัวใจพี่ใหม่หรือเก่า มีบุบสลายเสียหายส่วนใดหรือเปล่าหรือมีรอยแตกร้าวติดทากาวหลอกตาตรงไหน
สวัสดีฟังค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชวนคิดชวนคุยกับปุ๊กศิริรัตน์มหัทธนาเตมีนะคะ เรามาเจอกันสำหรับในวันนี้ปุ๊กได้รับเกียรติจากคุณดำรงวงทองค่ะ เป็นนักร้องลูกทุ่งร่วมสมัยนะคะ ได้รับความนิยมจากแฟนเพลงมาเรียกว่ามากมายทีเดียวนะ ไม่ว่าจะแบบปุ๊กชอบมาก โปรดพิจารณาเอ่ยนะคะ หรือว่าจงเก็บใจรอผู้ฟังก็ฝากถามมาเหมือนกันว่าเอ๊ะนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อยากเจอตัวจริงแต่ช่วงนี้โควิดก็คงจะเจอตัวยากไปดูทางโซเชียลกันก่อน มารู้จักนักร้องท่านนี้ให้มากขึ้นค่ะ กับรายการชวนคิดชวนคุยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณดำรงคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีแฟนๆเพลงทุกๆท่านด้วยนะครับ
ค่ะ คุณดำรงเป็นคนจังหวัดราชบุรีใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับอำเภอบ้านโป่งนะครับจังหวัดราชบุรีครับ
ค่ะ เล่าถึงเรื่องของการเข้าวงการหน่อยละกันนะคะ
ครับก็เริ่มเข้าวงการด้วยการนำพาโดยครู ชลธีธารทองศิลปินแห่งชาตินะครับที่นำผมเข้ามาสู่วงการถนนสายลูกทุ่งแห่งนี้ครับ
อืมค่ะ ก็เป็นครูอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่นำศิลปินหลายต่อหลายท่านเข้าสู่วงการบันเทิง ก่อนเข้าวงการจริงจังเนี่ยคือร้องเพลงสไตล์ลูกทุ่งอย่างนี้อยู่เดิมแล้วใช่ไหมคะ
ก่อนเข้าวงการผมร้องเพลงตามงานบวชงานแต่งตามสวนอาหารนะครับเริ่มแรกผมร้องเพลงในสไตล์เพื่อชีวิตมาก่อนนะฮะ
อ๋อค่ะ
แต่ด้วยสภาพถิ่นฐานบ้านเกิดมันชินกับลูกทุ่งก็เลย ร้องลูกทุ่งได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ ก็หมายถึงว่าร้องหลายสไตล์ใช่ไหม
ก็ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ก็เพลงลูกทุ่งก็ยังอยู่ในหัวจิตหัวใจมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ค่ะ และไม่ทราบว่านะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติมิตรเนี่ยอยู่ในวงการลูกทุ่งหรือเปล่าคะ
ไม่ได้อยู่ครับคุณพ่อคุณแม่เป็นอาชีพเกษตรกรนะครับทำไร่ทำนาทำสวน
อ๋อค่ะ แต่ตัวเองชอบร้องเพลงมากเลยใช่ไหม
ชอบฟังเพลงชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเลยครับ
ค่ะ แล้วมีไอดอลเป็นใครหรือเปล่าคะที่เป็นนักร้อง
ไอดอล แรกๆเลยจะเป็นพี่เป้าสายันสัญญาครับที่รู้จักแล้วก็พี่แอลยอดรักสลักใจ เสรีรุ่งสว่างอีกคนหนึ่งครับ
อืม ค่ะ โอ้ยปุ๊กเพิ่งสัมภาษณ์คุณอาเสรีมา
ฟังมาตลอด อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วพอเข้ามาอยู่วงการเพลงลูกทุ่งแล้วเนี่ยคือทิ้งแบบสไตล์เพื่อชีวิตไปหมดสิ้นเลยใช่ไหมคะ
ครับก็ยังไม่ได้ทิ้งแต่ว่า มันก็ฟังได้นะฮะลูกด้วยชีวิตเพลงลูกทุ่งมันก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะ
ค่ะ คือปุ๊กถามหน่อยเพลงเพื่อชีวิตเนี่ยเรามาร้องแนวเป็นลูกทุ่งได้ไหมอ่ะ
แต่ ได้ครับได้ครับ
อืมค่ะแบบพี่แอดคาราบาวเนี่ยนะมาร้องลูกทุ่งได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อ๋อ
พี่แอดยังมาร้องลูกทุ่งเลยปัจจุบันนี้
อ๋อใช่ใช่ร้องกับคุณปาธนาพรใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
ค่ะ <laughs> แล้วปัจจุบันนี้ก็สังกัดอยู่ค่าย ชวนชมเหรอคะชวนชมโปรโมชั่นถูกไหม
เชิญชมนั้นหมดยุคแล้วครับแล้วก็ตอนนี้มาอยู่พันธุรัตน์เรคคอร์ดนะครับที่ทำเพลงลงโซเชียลยุคปัจจุบันนี้ส่วนมากจะอยู่ของค่ายพันธุรัตน์เรคคอร์ดนะ
อ๋อค่ะปัจจุบันอยู่ค่ายพันธุรักษ์เรคคอร์ดนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ คือสมมุติเนี่ยถ้ามีแบบค่ายไหนเนี่ยชวนไปร้องเพลงมีเพลงให้รับพิจารณาไหม
ครับ รับพิจารณาครับเพราะว่าการอยู่ค่ายใหม่นี่ก็ไม่มีเซ็นสัญญาอะไรเป็นที่แน่นอนนะครับเขาไม่ได้เซ็นสัญญาด้วยครับ
อ๋อไม่ได้เซ็นสัญญาก็คือว่า
ครับผม
อิสระแล้วล่ะคือเราจะไปอยู่ที่อื่นถ้ามีใครสนใจตัวเราใช่ไหมคะคุณดำรง
ใช่ครับ
ค่ะและประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาในอาชีพนักร้องเนี่ยมีอะไรพอจะแนะนำแบบนักร้องรุ่นใหม่ๆที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไหมคะคุณดำรงคะ
ครับก็ ยุคสมัยนี้กับยุคก่อนมันเปลี่ยนไปเยอะนะ ทำไมถึงผมถึงยืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาเกือบ30 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็หลักการง่ายๆในยุคนั้นไม่รู้ว่าจะเอามาใช้ในยุคนี้ได้หรือเปล่า
ค่ะ
คือการทำตัวนะครับก็อ่อนน้อมถ่อมตนนะฮะศิลปินทุกๆคนนะฮะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ต้องมีความเสมอต้นเสมอปลายด้วยนะฮะ
อืมค่ะ
มาจากไหนก็ ให้รู้จักว่าตัวเองมาจากตรงไหนนะฮะไม่ว่าจะดังหรือไม่ดังนะครับ
ค่ะโอ้ยนึกถึงคุณพ่อไวยพจน์เลยคุณพ่อไวยพจน์บอกว่าศิลปินลูกๆหลานๆอย่าลืมที่มาของตัวเอง
ใช่ครับ
ค่ะ
มันถึงจะอยู่ได้ยั่งยืนและก็ถาวรนะฮะ
อ๋อค่ะนะคะเรียกว่าเป็นอันแนะนำกับรุ่นน้องๆได้ดีมากเลยคือช่วงนี้มีผลงานอะไรมาฝากแฟนเพลงบ้างคะ
ครับผม ช่วงนี้มีผลงาน อย่างที่บอกนะมีใครอยากจะให้ร้องเพลงหรือว่าค่ายไหนที่จะให้ผมไปร้องลง YouTube ตอนนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับกับมหานครออนทีวีนะครับเป็นช่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
มีเพลงใหม่ล่าสุดซิงเกิลใหม่เพิ่งออกครับเพลงไอ้หนุ่มเลี้ยงเป็ด
ค่ะ
ลูกทุ่งแท้ๆเลยครับ
<laughs> ปุ๊กเข้าไปดูมาแล้วค่ะ
ไอ้หนุ่มเลี้ยงเป็ด จากไอ้หนุ่มราชภัฏ
<laughs> ค่ะ
หันมาเป็นไอ้หนุ่มเลี้ยงเป็ดแล้วนะครับตอนนี้
ค่ะไอ้หนุ่มเลี้ยงเป็ดแล้วก็สาวเลี้ยงหอยใช่ไหม
อันนั้นยังไม่ออกครับกำลังจะเริ่มจะทำมันอยู่
อ๋อเหรอคะอ๋อมีต่อเนื่องใช่ไหมมีแบบอ๋อค่ะอุ้ยน่าติดตามมากเลยแล้วอย่างนี้จะไปติดตามทางช่องทางไหนได้บ้างอะคะบอกแฟนเพลงหน่อย
มีครับมี แฟนๆเพลงที่ชื่นชอบดำรงวงทองไปที่หน้า เฟซบุ๊กของผมได้เลยนะครับดำรงวงทองนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าเพจดำรงวงทอง
ค่ะ
นะฮะก็จะเห็นผมอัปเดตให้ตลอดนะมีเพลงใหม่มีข่าวทำอะไรอยู่ตรงไหนความเคลื่อนไหวของผมนะฮะไปติดตามได้ตรงหน้าเฟซบุ๊กผมด้วยเลยครับ
ค่ะและไอ้หนุ่มเลี้ยงเป็ดนี่ใครเป็นคนแต่งคะคุณดำรง
ผู้แต่งก็คือน้องเดียวสุวรรณแว่นทองหนังตะลุงใต้นะครับแต่งแล้วก็ทำดนตรีมาให้ร้อง แล้ว
ค่ะ
ก็มอบลิขสิทธิ์ให้ผมนะฮะเป็นคนทำ
อืมค่ะนะคะคือแบบนะคะมิวสิกนี่วิถีชีวิตบ้านทุ่งมากๆเลยแล้วก็ใช้ภาษาง่ายๆเลยนะคะฟังเข้าใจ
ง่ายๆอ่ะ
ใช่
ใช่ครับ
นี่แหละมันคือแบบเพลงลูกทุ่งอ่ะนะคะ
ใช่
แหมทุกท่านศิลปินที่มาทุกคนเลยนะคะเขาจะมีแบบโชว์เสียงค่ะโชว์เสียงแบบสดๆมาไอ้หนุ่มเลี้ยงเป็ดขอสักท่อนสองท่อนคุณดำรงคะ
ครับผมได้เลยครับ เอาไหมทูนหัวมีผัวเลี้ยงเป็ด ถ้าชอบก็ตอบว่าเยสปฏิเสธแค่คำว่าโน เป็นกสิกรไล่ต้นไก่เป็ดปุ้งโต ไม่ต้องอดตายพร้อมโซจับอีโตอาวุธคู่กาย
ค่ะ
นี่แหละครับหนึ่งท่อน
ค่ะ
ตอนแรก
คุณผู้ฟังเข้าไปดู MV นะจะเห็นว่านะคะพระเอก MV นี่คิ้วโก่งมากเลยค่ะคุณดำรงคะ ค่ะคุณดำรงผู้อยากถามหน่อยเด็กรุ่นใหม่บางคนเนี่ยนะคะคือเติบโตมาเนี่ยเขาไม่รู้จักเพลงลูกทุ่งแล้วแหละคือวิถีชีวิตลูกทุ่งแท้ๆเพลงลูกทุ่งแท้ๆเนี่ยจะอยู่คู่เพลงไทยไปอีกนานไหมคุณดำรงว่า
มันเป็นตามยุคตามสมัยนะฮะแต่ก็มีความกังวลอยู่เล็กๆนะครับ เห็นเพลงลูกกรุงไหมครับว่าทำไมเดี๋ยวนี้ทำไมมันเงียบหายไปเหมือนกับหายไปเลย
ค่ะ อืม
แต่ก็กังวลอยู่ว่าเพลงลูกทุ่งเราก็จะหายเป็นแบบนั้นแต่ก็อยากจะฝากเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับที่รักในคำว่าลูกทุ่งนะฮะก็ต้องมาช่วยกันนะครับเพื่อที่ว่าเพลงลูกทุ่งจะได้ไม่หายไปซึ่งเพลงลูกทุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมของคนไทย อย่างหนึ่งนะครับช่วยกันรักษาเอาไว้นะครับ
ค่ะคุณดำรงยังยืนยันที่จะอยู่ในวงการลูกทุ่งไทยนะคะยังไม่แบบลาจากเหมือนคุณดาวมยุรีใช่ไหมคะ
ไม่ลาจากครับยังอยู่วงการลูกทุ่งด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมเป็นเหรัญญิกของสมาคมนักร้องลูกทุ่งด้วยนะครับ
อืมค่ะ
<laughs>
<laughs> แล้ว ใครเจ้าภาพจะติดต่องานแสดงที่คุณดำรงโดยตรงได้ทางช่องทางไหนบ้างมีทิ้งเบอร์ไว้บ้างไหมคะ
ช่องทาง Messenger ใน Facebook ของผมได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์ผมโดยตรงได้นะครับที่เบอร์ 0813752241 นะครับนี่เบอร์ตรงผมครับ
ค่ะช่วงนี้นี่อยู่ที่ราชบุรีหรืออยู่กรุงเทพคะเนี่ย
ส่วนมากจะอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าช่วงโควิดไม่มีงานฮะถ้ามีงานถึงจะเข้ากรุงเทพ
อ๋อ ค่ะก็เป็นไอ้หนุ่มเลี้ยงเป็ดอยู่ราชบุรีใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะฝากอะไรถึงแฟนเพลงที่ยังคิดถึงและชื่นชอบเพลงของคุณดำรงจนถึงปัจจุบันนะคะเพราะว่ามันฮิตติดหูไปแล้วเชิญค่ะ
ครับก็ยังฝากผลงานเพลงเก่าๆซึ่ง หลายท่านเคยชื่นชอบนะทางช่อง YouTube ไปกดฟังได้เลยครับท่านที่รู้จักชื่อเพลงนะแล้วก็งานเพลงใหม่ๆนะที่แต่ท่านยังไม่เคยฟังก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับทางช่องพันธุรัตน์เรคคอร์ดหรือช่องของผมก็มีนะฮะดำรง Official นะไปเข้าไปติดตามฟังงานเพลงใหม่ๆกันได้เลยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณดำรงเป็นอย่างมากนะคะที่ให้เกียรติมากับรายการชวนคิดชวนคุยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ